กราบสวัสดีครับคนดูทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Medieval Dynasty ที่ เพิ่งจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 23 นะครับ 23 กันยายน นะ คือเพิ่งวางขายเมื่อวานนะครับ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามีเกมดีมา ก็เลยแบบเอ้ยเกมนี้มันน่าสนใจมากๆเลยนะสำหรับผมเพราะว่ามันเป็นเกมแนวสร้างนะครับ สร้างนู่นสร้างนี่สร้างบ้านเหมือนสร้างเมืองนะครับ แต่ ตัวเอกเรานะครับ ก็สามารถลงไปเล่นได้ อารมณ์คล้ายๆกับเกม Valheim นะครับ ถ้าคุณเคยเห็น เดี๋ยวผมแปะภาพไปดูแล้วกันนะครับ เกม Valheim เป็นแบบนี้ คือแนวออกแนวไวกิ้ง แต่ในที่นี้รูปแบบเกมเนี่ย มันจะออกไปในทาง แนวตะวันตกนะครับ แนวตะวันตกยุคกลางของ ตะวันตกเลย ซึ่งสำหรับผมผมก็ชอบนะ ชอบสไตล์นี้คือแบบ คือมันเล่นแล้วแบบมันสบายใจอะ่ะเล่นแล้วแบบและอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างที่เป็นข้อดีจริงๆนะครับ ข้อดีของเกมนี้คือ มันใช้พื้นที่การลงเกมน้อยมากแค่6กิกครับ <laughs> อันนี้ผมไม่ได้โกหกนะครับ จริงๆ เพราะว่าตอนที่ผมติดตั้งผมยังอึ้งกับมันอยู่เลยว่า เฮ้ย6กิกติดตั้งเกม โอ้โห แล้วเข้าไปไฟล์เกม มันจะเหมือน Valheim หรือเปล่า โอ้โห เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับนะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อย่างแรก ก็ New Game มี Start Game กับ Custom โอ้ มีปรับระดับความยากด้วย สำหรับผมขอเป็น normal แล้วกัน ความไว แบบแล้ว Rest of Season Day อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไร อันนี้น่าจะเป็นภาษีมั้ง อันนี้อัตราการ build limit 100% ไม่รู้สิ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อีเวนต์ อันนี้อันตีอัน เขาเรียกว่านะ เลือดไม่จำกัด stamina ไม่จำกัด <laughs> โอ้โห อันนี้มันพร้อมโกงมาเลยนี่หว่า โอ้โห enemy เลือดเท่าไหร่ มีปรับ โอ้โห มีปรับได้ยัน <laughs> โอ้คือแบบ คือ <coughs> ผมพูดได้เลยว่า <coughs> มันพร้อมโกงได้เลยอ่ะ คือจะเล่นแบบธรรมดาก็ได้นะครับ หรือถ้าเล่นแบบ แนวสายสร้างก็ได้เหมือนกันนะ สำหรับผมก็คงจะไม่ปรับอะไรเยอะนะครับ ก็จะมีแค่อีเวนท์ที่มาเริ่มต้น ภาษีก็ปกติ Build Limit ก็ จริงๆ ผมไม่อยากให้มี Build Limit อะ ผมเอาไปสัก 200%แล้วกัน เพราะว่าผมเป็นคนชอบสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารูปแบบเกมมันเป็นไงบ้างแล้วกันนะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรากดเริ่มกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับตัดเกม
I used to have a simple life. Whatever needed doing round the farm, I'd do it. <laughs> Being the eldest son, it's tough. But at least we had a living, and our plates were never empty. Then, the war came. I lost everything overnight. The last thing I remember is Father pushing me away, yelling for me to run, to live. At first, I didn't know what to do. Then, I remembered. A story my mother once told me. A story about my uncle, Jordan. He made a modest fortune up north, in a peaceful valley far away from the war. For weeks I held on to that thought, until the valley from my mother's stories. I could see it. This is where I can start a new life.
โอ้โห สิ่งแรกที่ผมเข้ามานะครับ คือกราฟิก เสียงดนตรีก็ ค่อนข้างดีนะ แล้วแบบ ดูสิครับ นี่คือเกม6กิกครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ นี่คือเกม6กิกจริงๆ โอ้โห มีกวางตรงนู้นด้วย โอ้โห กราฟิกดีมากเลยครับ ผมชอบมากเลย โอเค ก็ตอนนี้เขาบอกว่าให้ผมนะครับ ไปทำ quest นะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ นะ โดยการคุยกับ castellan นะ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ข้างบนนะครับ ข้างบนหน้าจอบนแถบบนนะมันจะมีเครื่องหมาย question mark นะครับ ด้านขวา ขวาบนก็เหมือนกัน ขวาบนก็จะมีเครื่องหมาย question mark เหมือนกัน คือให้ดูตามนี้ครับว่า quest มันมี quest เหมือนกันไหม <coughs> โอเค แล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เรานะครับ ไปทาง เหนือนะครับ โดยไปที่ กอสโตเวียนะ กอสโตเวีย โอเค เราก็เดินไปเลยกัน เดี๋ยวเราก็เดินไปเลยแล้วกันนะครับ แหม ผมพูดผิดนะครับ <laughs> นะ โดยการเดินก็ง่ายๆครับ กด ASW นะครับ ASW กด Shift เป็นการวิ่ง กด Space Bar เป็นการโดดนะครับ กด Control เป็นการนั่งนะครับ แล้วก็กดคลิกซ้ายนะครับ เป็นการโจมตีนะ กดคลิกขวาเป็นการบล็อกนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี รูปแบบ control อื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็เปิดให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เพื่อง่ายนะครับ ต่อการเล่นนะครับประมาณนี้นะครับ กด R กด Talk กดไฟอะไรประมาณนี้ กด M เพื่อเปิด map กด K เพื่อเปิด skill กด J เพื่อดู quest นะครับ กด I เพื่อดู ช่องเก็บของนะครับ กด Tab ก็เป็นการดู tab ที่เราเปิดล่าสุดนะครับ ส่วน Measurement นี่ผมยังไม่รู้นะครับ เทคโนโลก็ยังไม่ค่อยรู้นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ รูปแบบ คร่าวๆนะครับคร่าวๆ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบอันหนึ่งอะกด H เพื่อปิด UID ทั้งหมดเลย โอ้โหแล้วดูผมถ่ายภาพได้แบบ Oh my god นี่คือเกม6กิก <laughs> โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวเราไปทำเค้กกันดีกว่าแล้วกันนะครับนะ รูปแบบการสอนก็ประมาณนี้นะครับ ในเมื่อเกมไม่มีสอนเราสอนเองนะ ง่ายๆนะครับ ก็ข้อควรระวังนิดนึงนะ ถ้าคุณวิ่งมากๆนะครับ คุณจะมีสถานะแบบนี้ครับ คืออาการหน้ามืดครับ เพราะว่าคุณเหนื่อยเกินไป <laughs> เห็นไหมครับว่าคุณหน้ามืด เบลอไปเลยครับ นี่คือวิ่งแบบวิ่งจนเบลอไปเลยครับ <laughs> โอ้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้เดี๋ยว stamina กลับไปเองนะครับ โอเค เขาบอกให้เรามาคุยกับ castellan นะครับ เห็นว่า ลูกศรนะครับ เครื่องหมาย question mark นะครับ มันอยู่ที่ตัวนี้นะครับ นี่ก็คือ castellan นะ โอเค ให้เราคุยกับเขาเลยแล้วกันนะครับ เขาชื่อว่ายูนิโกสนะ ยูนิโกส อายุ50นะ ในที่นี้ผมก็จะตอบไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมบางทีผมแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อย ตรงเท่าไหร่นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เอาเป็นว่า quest เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะครับไปรวบรวมทรัพยากรนะครับ โดยการเก็บกิ่งไม้10แล้วก็หินอีก2นะ โอเค เราก็ไปเก็บกันข้างนอกกัน กิ่งไม้เนี่ย เราจะเก็บได้จากต้นแบบนี้ครับ แบบนี้เลยนะ ที่เป็นแง่งๆสูงขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ได้จากการตัดต้นไม้นะครับ ตัดต้นไม้พวกเนี้ยก็จะได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเราเก็บกิ่งไม้ก่อนแล้วกันนะ เก็บกิ่งไม้ไป โอเค ครบ10ต่อมาเขาให้เราเก็บหินนะครับ หินเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยครับ หน้าตาจะอย่างนี้เลย คือถ้ามองไม่ดีมองไม่เห็นเนี่ยอาจจะไม่เจอนะครับ ถ้าให้เรากดเทสออกเนี่ยเราเห็นเลยเนี่ยว่าหินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นกองกองนะเราสามารถเก็บได้นะครับ ก็เก็บไปเลยครับ เก็บมาปุ๊บ พอเก็บครบปุ๊บ quest ไปต่อเลยครับ เขาบอกว่าให้เรานะครับ ตัดไม้นะครับ โดยการ craft นะครับ การ craft ยังไงนะ การ craft เนี่ย เราจะต้องกด Q นะเพื่อเป็นการ craft นะครับ Q กด Q นะครับแล้วไปที่ hand crafting นะครับ ในที่นี้ Q เนี่ยมันครอบคลุมหมดเลยครับ เป็นพวกเกี่ยวกับการสร้างหมดเลย อันนี้คือการสร้างอุปกรณ์ สร้างบ้าน สร้างรั้ว สร้างประตู สร้างเฟอร์นิเจอร์ สร้างถนนนะครับ แต่ในที่นี้เขาให้เรา สร้าง ขวานหินนะ เราก็ไปเลยขวานหิน stone axe นะครับ ในบทนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วแต่ว่าคุณจะใช้อะไรนะ แต่ในนี้ผมจะใช้ในส่วนของ stone axe ไปก่อนแล้วกันนะครับ ครับมา โอเค เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ พอมาแล้วนะครับ เราก็จะมีขวานหินใช้แล้วนะ ในกรณีที่เรานะครับ ไม่เห็นอุปกรณ์นะครับมาปุ๊บไม่เห็นอุปกรณ์ แล้วเวลากดคลิกซ้ายเฮ้ยของไม่ออกเฮ้ย ทำไมของไม่ออกอ่ะ กด item แล้ว item มันยังติดตั้งอยู่ หรือถ้าบางคนหนักหน่อยคือไม่ติดตั้ง แล้วแบบเฮ้ยมันหาไม่เจอมันอยู่ไหนอ่ะมันอยู่ไหนผมบอกให้ว่ามันทำยังไงนะครับ แต่ทีนี้ให้คุณกดไปที่ช่องเก็บของ แล้วกด double click แล้วมันจะให้เลือกนะครับไอ้ตรง Quick Slot เนี่ยไอ้ที่มีทั้งหมด8ช่องเนี่ยให้เราเลือกไปสักช่องหนึ่งนะ โอเคในกรณีนี้เราเลือกไปแล้วใช่ไหมครับแต่ ของไม่ขึ้นนะครับ ต่อให้เรากดไปแล้วของก็ไม่ขึ้นอ่ะ ในกรณีนี้ของไม่ขึ้นนะครับอ่ะ ก็คือให้คุณนะครับกด R นะครับในกรณีนี้ก็คือของไม่ขึ้นให้คุณกด R ขึ้นมานะครับเป็นการสวมใส่อุปกรณ์นะครับ นี่ แต่ถ้าคุณไม่อยากให้มันโชว์คุณก็กด R ไปนะครับมันก็จะเป็นการต่อยหมัดเปล่านะครับประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปตัดต้นไม้กันดีกว่านะครับ5ต้นนะ5ต้น ตัดเลยดีกว่าตัดที่มันแบบชุ่มๆนะ บ้านผมว่าก็คนอยู่แถวนี้แหละเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเริ่มต้นนะ โอ้โห โห เสียงไม้ดัง สมจริงมาก ตัดต่อ เป็นการเลาะกิ่งไม้ออกนะครับการเลาะกิ่งไม้ออกเราก็ได้ วัสดุมาเป็นขนนกนะครับ3แล้วก็วูดติ๊กนะฮะ อย่างที่ผมบอกว่าตัดต้นไม้เราก็จะได้มีโอกาสได้กิ่งไม้นะฮะ โอเคเราก็ตัดต่อเลย พอตัดออกมาปุ๊บ คือเราไม่ต้องเคาะเยอะครับนึกออกไหมเราเคาะทีเดียวแล้วออกเลย <laughs> นี่กิ่งไม้มันกระดอนอะไม่ใช่กิ่งไม้เดี๋ยวมันเป็นเขาเรียกว่า เป็นขอนไม้นะครับขอนไม้ใหญ่ คือตัดง่ายมากบอกเลยเกมนี้ เอฟเฟกต์แบบ <laughs> ตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมโอเคเราตัดต่อ ตัดทั้งหมด5ต้นนะครับ แล้วผมลืมบอกไปนะครับว่า กิ่งไม้ พูดผิดครับ ไม้ซุงเนี่ย มันหนักชิ้นละ 2.5K นะฮะ ถ้าคุณเก็บเยอะไป มันก็หนักพอหนักเกินมันจะทำให้คุณเดินช้านะครับเดินช้าลงเดินช้าลงนะอันนี้ก็คือต้องระวังไว้ให้ดีด้วยนะ โอเคเนี่ยพอผมเลาะกิ่งไม้ออกผมก็ได้ขนนกแล้วก็ไอ้พวกอะไรนะกิ่งไม้นะแล้วก็เก็บไปไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกนี้สำคัญนะครับในพวกไม้ซุงเนี่ยเอาไว้สำหรับสร้างบ้านนะ เก็บไปเลยนะครับ แต่เก็บไม่ต้องเยอะนะครับมาเก็บพอดีพอดีนะแล้วก็ตัดไป5ต้นนะ <coughs> กดคลิกซ้ายค้างนะก็เป็นการฟันไปเรื่อยๆนะ นี่ฟัน อย่างน้อยเกมนี้ก็ดีอย่างครับ เราจะไม่โดนต้นไม้ทับตาย <laughs> ถ้าใครเคยเล่นเกมวอลไฮมาก่อนนะครับคุณมายืนอยู่ต้นไม้แล้วคุณตาย ยังไงคุณก็ตายครับ ผมบางทีผมก็อึ้งอ่ะ นี่ตัดไม่ได้ อ่ะโอเคนี่เคลียร์ออกกัน โอเค ตัดนี่ อันนี้เคลียร์แล้ว โอเคคราวนี้ ต่อมาเขาบอกว่าให้เรา craft wooden hammer นะครับก็เราก็กด Q เหมือนเดิมแล้วกดไปที่ hand craft แล้วก็เลือกไปที่ wooden hammer นะครับมันอยู่ข้างๆลูกศรนี่แหละ แล้วก็กด R ถ้ากด R เนี่ยจะเป็นจำนวนว่าเราจะ craft แค่ไหนนะครับแต่ถ้าเราจะ craft แค่อันเดียวเราก็กดแค่อันเดียวไปนะครับ อันนี้เราก็จะมี wooden hammer ไว้ใช้งานแล้วนะครับคราวนี้เราก็มาติดตั้งมันนะ ผมจะไว้ที่ช่อง2นะครับ โอเคเรียบร้อยนะต่อมาเขาบอกว่าให้เราหาตอ เนี่ย ถ้าแปลง่ายๆก็คือหญ้าครับ หญ้านะหาได้จากไหน หาได้จาก ริมน้ำเลยครับ ไอ้พวกนี้มันเป็นวัสดุเอาไว้สำหรับการคราฟ พวกรูป หรือคือหลังคานะ นี่พวกต้นหญ้าพวกนี้นะครับพวกเนี้ย ไม่ใช่ครับต้นนี้ครับต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ นี่ลีด พวกหญ้าพวกนี้ครับเราจะสามารถมาเก็บได้นะครับเก็บแล้วจะได้เป็น ตอฟนะครับอ่านผิดอ่านถูกขออภัยนะครับกด E เป็นการเก็บนะครับเก็บไปเลยนะ เก็บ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  แล้วก็สำหรับใครนะครับ ที่คิดจะสร้างบ้านก็ แนะนำว่าให้สร้างใกล้ๆหมู่บ้านไปก่อนก็ดีนะครับ เพื่อง่ายนะ แต่ถ้าเราอยากขยับขยายก็ไปสร้างใหญ่โตก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงมีข้อมูลพวกนี้ผมก็แอบศึกษามานิดนึงนะ ย้ำว่าศึกษามานิดนึง แต่ก็ยังไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่นะ โอเค ในเมื่อเราเก็บครบนะครับ ก็จะบอกว่าให้เราไปสร้างบ้านที่ไหนสักที่นะครับ บ้านหลังแรกของเรานะ ว่าเราจะสร้างไว้ที่ไหนนะ สร้างมาแรกๆก็มีแต่โครงนะ มีแต่โครงแล้วก็ให้เราใช้นะครับwooden hammer นะครับ ในการ ทำบ้านนะครับ สร้างบ้านนะครับ <laughs> โอเค นะ เรามา สร้างบ้านกันเลยดีกว่าแล้วกันนะครับ ผมจะสร้างบ้านไว้แถวนี้แหละ ขี้เกียจไปไหนไกล บ้านหลังแรกของผม บ้านหลังแรก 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 กด Q เพื่อเป็นการหมุน กด E เพื่อเป็นการหมุนนะครับ ไม่ใช่กด R นะ เอ๊ะ ทำไมมันสร้างไม่ได้วะแถวนี้ มันชันไปใช่ไหม อ๋อ นี่นี่นี่มันให้สร้างถนนหลัก ถนนหลักสร้างได้ นี่แหละบ้านผม อยู่ใกล้ๆเขาก่อน ไม่รีบ แล้วก็น้ำเราสามารถไปกินได้นะครับ จากลำธารเลยนะครับเขาก็สอนมา บั๊กนะ เอาใหม่ เมื่อกี้ไอ้หมดหนูตรงนั้นมันมานะครับ มันทำให้ผมบั๊กไปเลยนะ โอเค พอเราเลือกมาแล้วใช่ไหมครับ ให้เรากดคลิกซ้ายนะครับ เพื่อเป็นการวาง แต่ถ้าเรากดคลิกขวานะครับ ก็จะเป็นการ cancel นะ ก็เราก็กดคลิกซ้ายไปนะครับ ไอ้พวกหญ้าเยอะที่มันอยู่รอบๆเนี่ย มันก็จะโดนรื้อไปโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรกับมันมากนะ โอเค คราวนี้ เรามีบ้านแล้วใช่ไหมครับ บ้านที่มีตะโคง คราวนี้หญ้าเยอะที่มันอยู่รอบๆเนี่ย มันก็จะโดนรื้อไปโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลอะไรกับมันมากนะ ทีละชิ้น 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 ทีละชิ้นนะ ซึ่ง นั่นแหละ คุณก็ต้องคราฟเองนั่นแหละครับนะ อย่างเนี้ย มันใช้ ซุงนะครับ หรือ ใช้ซุงเนี่ย สอง พูดผิดนะครับ มันใช้ซุง2นะครับ แล้วก็ กิ่งไม้อีก6นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับ ตอกไป แต่ทีนี้อุปกรณ์มันไม่ครบนะฮะ ตามสภาพครับ <laughs> ผมก็ต้องไปตัดไม้เพิ่มนะ โอ้โห มา อ๋อ โอ้โห เห็นไหมครับว่าการที่เรานะครับ แบกของเยอะเกินนะครับ น้ำหนักเกินไป 10 กว่าโลนี่เดินแบบอืดเลยนะครับ วิ่งก็ไม่ได้นะตอนนี้ แต่ยังดีที่ว่ามันไม่เสีย stamina นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินไป เดินไปเพื่อจะไปทำบ้าน <laughs> ทรมานเหลือเกิน โอเค บ้านหลังแรก ขับต่อก็ไม่เสร็จเลย นี่มาได้แล้วประตู นะ อ่ะ วูดติ๊ก ใส่ไว้ ติ๊ก อ่ะ โอ้โห ตอกไป ต้องขึ้นทีละข้างอะ <laughs> มันสมจริงมากเลย อ่ะ เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ อ่ะ ผมใส่ไม้ใหญ่ไว้ก่อน ไม้ใหญ่ใช้เยอะ เยอะมากเลย โอ้ หมดละ ตัดไม้ก่อน คือถ้าคุณไปอยู่ไกลมากนะ คุณจะกันดารทันทีเลยนะ <laughs> แค่นี้ก็กันดารอยู่แล้วนะ สเตมิน่าหมด เร็ว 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 รีบหน่อย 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 โอเค ไม้ใหญ่น่าจะครบละ อันนี้เราเหลือแต่กิ่งไม้ เก็บกิ่งไม้ไป กิ่งไม้เนี่ยใช้เยอะครับ ดีหน่อยที่เลือกทำเลแถวนี้ กิ่งไม้เยอะ ใช่ละ โอเค น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะ ต่อ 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 ทุบบ้านต่อนี่ เสร็จไป จะเสร็จแล้วบ้าน หลังแรก เรียบร้อย เอ้ยจะทางบ้านมีเตียงกันเลย โอ้ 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 my god <laughs> นี่คือบ้านหลังแรกของผมนะครับ สร้างเสร็จออกมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับจากที่ตอนแรกผมนึกว่าการสร้างบ้านหลังหนึ่งมันอาจจะโล่งๆเตียนๆไม่มีอะไรเลยเราอาจจะต้องคราฟเฟอร์นิเจอร์เลยนะผมว่ากดคือ ไม่ต้องนะครับมันใส่ให้เลยนะ หนังหนึ่งก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านหลังแรกของฉัน มันช่างสวยงามซะเหลือเกิน รู้สึกดีใจเหลือเกินนะครับนะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วคลิปนี้ก็เป็นการอธิบายตั้งแต่การควบคุมตัวละคร การคุยกับ NPC การดูพิกัด หรือการดูพวก เมนูว่าดูยังไงอะไรประมาณนี้แล้วก็รวมถึงการสร้างบ้านการรวบรวมทรัพยากร ว่ารวบรวมยังไง craft item ยังไงนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูแวบเวียนมานะครับถ้าชื่นชอบยังไงก็ฝากกดไลค์คลิป กดถูกใจกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีข้อแนะนำหรือข้อติเตียนก็ ลงไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะนำไปปรับปรุงในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ